เพื่อนแม่ลงหลังหลังนี้พอครับ
ครับคุณสร้างอย่างครับ
อุ้ยครับผม
อ๋อเอาลงเลยเอาลงเลยเอาลงอีกเลย ครับผมเพิ่นจ่ายขึ้นไป
ได้อยู่ครับ
แม่ แม่ เออปุ๋ยมาส่ง เออปุ๋ยมาส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหลัง
เท่าไหร่ ใช่คุณแม่
คืนได้บ่ คืนได้บ่เงินหมดหรอ
จบเป็นเลย
พูดไปไปหลังบ้านเลยนะ
เออเอาก่อน
ไปไปหลังบ้านจ้ะ หลังบ้านบ่ไปว่าไปเดี๋ยว
อ๋อเห็ดกวนมาจ้ะ
ครับคุณหอมเฮ็ดด่วน เห็นนั่งก่อนนะครับ
แม่จ้าที่นั่นพอข้างเนี่ย
พูนอยู่ใต้ทางดำเลย เอาไปเอามาจาก เลี้ยวขวาของก้อยแหละ
มาได้ทางไหนมูตรงไปนี่
แต่ตรงไปดีออก ออกไปดีเลี้ยวซ้ายมองเที่ยงผู้ใหญ่บ้านน่ะซอยแหละ ซอยซอยเลี้ยวซ้าย
ที่แม่พอตลาด
พอพอสบายคนอยู่ต้องคนอยู่กลุ่มเดียวกันน่ะ พอสว่างแล้วอยู่ผู้แต่ว่าพอยังข้างแล้วสิอยู่จ้ะ
แม่จ้ะ แต่ว่าเราบ่ค่อยอยู่เรือนเด้
เพิ่นไปทำงานอันสูงยามแลงยังมา ทดลองเบิ่งซะก่อนให้มันดีไปหยัง
ดีจั่งเอาเต็มมาเนาะแม่เดี๋ยวค่อยมาติดตามคือเก่า
โอ้ยร้อนบ่เดี๋ยวนี้ทางพุ่น
ร้อนคือกันจ้ะแม่
หมองได้กับฮ้อนแล้วแม่
ฝนก็บ่ตก
ฮ้อนฮอดตับสิแตกเลยเนี่ย
อืม
ที่เพิ่นให้จังไดเนี่ย มันหนุ่มเอา
บ่เอามาสาวให้มันเรียบจังซี้สาวแล้วมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ
บ่
คือสวยงามแท้อ๋อที่มันเป็นจั่งซี้
จ้ะ เออของหยองผู้บ่เคยเฮ็ดก็ว่าสิเฮ็ดบ่ได้
เนาะหนูก็เบิ่งหนูก็เฮ็ดบ่ได้คันหนูเฮ็ดบ่เคยเฮ็ดนี่
โอ้โห มันสิเฮ็ดได้เนาะ ต้องสาวออกแม่นบ่
ถ้าเราน้ำใส่ดึงมันสิย้วยๆออก
อ๋อมันต้องมักน้ำติแม่
แม่น มื้อนี้มันทันได้ถ่ายหู บ่ได้หัวแต่มาแต่ไปธุระเลยบ่ทันได้เฮ็ดเนาะลมพัดสิดี
โอ้ยจังได๋ก็มันสิเป็นจังซี่
เออ
เอาแม่จ้าใบเสร็จค่ะขอบคุณค่ะแม่ ค่ะ ไปก่อนแม่จ้า
จ้าจ้า พุ่นล่ะเรายังไปบ้านพุ่นล่ะใต้ทางดังเด้อ โทรศัพท์
อ่าอีกไม่กี่วันก็จะ สองหมื่น ท่านแล้วในการ Subscribe ของช่องเรานะครับ ในช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเราผมได้มีการรีวิวพระเครื่องสำคัญ เกือบทุกรายการของประเทศไทยนะครับ รวมถึงเงินตราต่างประเทศในบางสกุลเงินนะครับ ผมขอบคุณ เอฟ ซี ในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ เอฟ ซี เข้ามารับชมเยอะมากๆ เมื่อสักครู่นี้อุณหภูมิของเครื่องได้ มีการเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย <coughs> จึงทำให้การรีวิวในบ้านที่มหาสารคามของผมนั้นจะต่างจากการรีวิวที่บ้านที่นครราชสีมานะครับ ซึ่งที่นครราชสีมานั้น ระบบสัญญาณและอากาศนั้นจะต่างกัน เพราะนครราชสีมาจะมีอุณหภูมิค่อนข้างต่ำกว่าที่มหาสารคามนะครับ แต่ไงก็ดี เอฟ ซี ผมให้ความร่วมมือและก็ให้เขาเรียกว่าให้ความสนใจในการเข้ามา รับชมมาก นะครับ มากขึ้นเรื่อยๆ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชม และขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมทั้งที่คอมเมนต์เป็นภาษาไทยและก็ภาษาต่างประเทศด้วยนะครับ <coughs> ซึ่งถือว่า เอฟ ซี ให้ความสนใจนะครับ ให้ความสนใจมากๆนะครับ ผมต้องขอบคุณงานพระเครื่องที่ขยายไปมากยิ่งขึ้นนะครับ งานวัตถุมงคลและเหรียญสำคัญที่เกิดจาก เอฟ ซี ผมทุกท่านในช่วงวันหยุดในเทศกาลในการเปิด เอ่อ ประกาศของทางราชการนะครับ ซึ่งให้การเล่นสงกรานต์นั้นยาวมากๆนะครับจำนวนประมาณ ยี่สิบ กว่าวันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆในการเข้ามารับชมและผมเชื่อว่า เอฟ ซี จะใช้เวลานี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดดังเช่นผมใช้เวลาเพื่อ เอฟ ซี ของผม เพราะว่าทุกท่านให้ความสนใจในช่องเรา และผมฝากช่วยแชร์ต่อนะครับ ธนบัตรฉบับนี้เป็นธนบัตรชนิดราคา หนึ่งร้อย บาท แบบ สิบหก อ่า ขอโทษนะครับ ชนิดราคา ยี่สิบ บาท แบบ สิบหก นะครับ แบบ สิบหก หลังพ่อ ซึ่งถือว่าเป็นธนบัตรที่นะครับทุกท่านได้ให้ความนิยมอย่างมากๆนะครับ อ่า มาดูหมวดธนบัตรฉบับนี้นะครับ หมวดธนบัตรหมวดเจ็ดชอชิงนะครับ หมายเลขธนบัตร สี่สามห้าหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ โหเลขนี้ก็เป็นเลขที่ดีเพราะเป็นเลขแห่งผู้นำคู่เลขแห่งผู้นำนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีนะที่อยู่ด้านนอกส่วนด้านในเป็นเครื่อง เอ่อ ฉลองพระองค์เครื่องแบบจอมทัพไทย หรือเครื่องแบบจอมพลทหารไทยนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องแบบเต็มพระบรมราชอิสริยยศของพระองค์ท่านนะครับ และทรงผินพักมาที่ด้านหน้าของธนบัตรนะครับ ที่น่าสนใจคือ อ่า เอฟ ซี มาดูหมวด Arabic นะครับ และเลข Arabic นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ เจ็ด เอช นะครับ หมวด เจ็ด เอช นะครับ หมายเลข สี่สามห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ สี่สามห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่ง จริงๆ หลายท่านอาจจะบอกว่าแบบนี้เกือบจะเป็นกระจกแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นหมายเลขสำคัญ พอมาดูตรงขวาสุดจะมีชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ยี่สิบ บาทเป็นเลข และด้านหลังนะครับ ผมขออนุญาตให้ชมด้านหลังก่อน เดี๋ยวผมจะรี เอ่อ รีวิวอีกหนึ่งนะครับ สำหรับธนบัตรฉบับนี้ในช่วงที่อุณหภูมิที่มหาสารคามได้ <coughs> ลดต่ำลงนะครับ อ่า เอฟ ซี มาชมนะครับ ด้านหลังมีพระบรมสาทิสลักษณ์นะครับ เอ่อ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชซึ่งเป็น